Samsung Galaxy F52 5G เผยศักยภาพพร้อมสเปคครบครันด้วยกล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล รองรับเทคโนโลยี 5G ให้ RAM มา 8 ตัวและแบตเตอรี่ 4,350 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 25 วัตต์ ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ realme X7 Max เผยภาพแรกของตัวเครื่องมาพร้อมกับสเปค แล้วก็ชิปเซตที่ใช้ Dimensity 1000 Plus จับคู่กับ RAM 12 GB การชาร์จก็เร็วมากถึง 65 วัตต์ หน้าจอลื่นถึง 90 Hz ลุ้นเปิดตัวด้วยเช่นเดียวกัน เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยสำหรับโทรศัพท์มือถือ realme 8 และ realme 8 5G ในประเทศไทย ในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 8,999 บาท ครบด้วยชิปเซ็ต Dimensity 700 จับคู่กับ RAM 8 GB หน้าจอลื่นไหล 70 Hz มีแบตเตอรี่การชาร์จที่เร็วนะครับ ถึง 5,000 มิลลิแอมป์และกล้องหลัง 48 วัตต์ สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนมาชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะ มาที่ข่าวแรกครับ อีกหนึ่งสมาร์ทโฟนที่กำลังจะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้ เป็นโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ Samsung เขา นั่นก็คือ Samsung Galaxy F52 5G และล่าสุดก็ได้มีภาพของตัวเครื่องนะครับ เป็นภาพ render พร้อมกับสเปคบางส่วนเนี่ยหลุดออกมาให้เราได้รับชมกันเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับ Samsung Galaxy F52 5G จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาด 6.6 นิ้วให้ความละเอียด Full HD+ บนดีไซน์หน้าจอเป็นการเจาะรูนะครับ ติดตั้งกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล และกล้องหลังมาทั้งหมดถึง 4 ตัวด้วยกัน เลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล ด้านของประสิทธิภาพการทำงานจะมาพร้อมกับชิปเซ็ตหรือหน่วยประมวลผล 8 แกน แต่ยังไม่ได้ระบุนะว่าชื่ออะไร ในเรื่องของ RAM ให้มา 8 GB ครับ แล้วก็จะมีหน่วยความจำภายใน 128 GB แบตเตอรี่ 4,350 มิลลิแอมป์ที่รองรับการชาร์จที่เร็วถึง 25 วัตต์ โดย Galaxy F52 5G จะรันด้วยระบบ Android 11 ตั้งแต่เราซื้อเครื่องนี้มานะครับ เบื้องต้นคาดการณ์ว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้ หลังจากได้ผ่านการรับรองจาก TENAA ซึ่งเป็นหนึ่งในขั้นตอนทดสอบขั้นสูงสุดที่จะวางจำหน่ายจริงนะครับ เป็นขั้นตอนก่อนวางจำหน่ายนั่นแหละ ไว้มาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าราคาและฟีเจอร์เพิ่มเติมของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะเป็นยังไง ถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ realme X7 และ X7 Pro ไปในประเทศอินเดียเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุดก็มีเบาะแสของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นที่ 3 ในซีรีส์เดียวกันหลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ในชื่อรุ่นว่า realme X7 Max แหล่งข่าวในต่างประเทศได้มีการเปิดเผยภาพแรกของตัว realme X7 Max ว่าที่โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ที่จะมีการเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในอนาคตนะครับ ดูไปเนี่ยคล้ายคลึงกับเจ้าตัว realme X7 Ultra ที่มีการเปิดตัวในประเทศจีนเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาครับ จึงมีความเป็นไปได้ว่าเจ้าตัว X7 Max เนี่ยจะเป็นการเอา X7 Pro Ultra มาแปลง rebrand ชื่อนะครับเป็น X7 Max ประมาณนั้นในดีไซน์ที่เดียวกัน ตัวดีไซน์เบื้องต้นของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ ขอบของเขาเนี่ยจะเป็นการโค้งลงทั้งสองด้านนะครับ มาพร้อมกับฝาหลังที่ดูเงางาม มีตัวเลือกแบบไร้เฉดสีและกล้องหลังเนี่ยมีทั้งหมด 4 ตัวครับ โดยคาดว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ Punch Hole ในความละเอียด AMOLED Display ขนาด 6.55 นิ้ว ความคมชัด Full HD+ รองรับค่า refresh rate 90 Hz ยังมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ และใช้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity 1000 Plus รองรับเครือข่าย 5G ในเรื่องของ RAM ให้มา 12 กิกนะครับ แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 65 วัตต์ ทั้งนี้ยังไม่มีการระบุถึงเวลาแล้วก็ราคานะครับกำหนดการเปิดตัวของเจ้าตัว realme X7 Max ออกมาแต่อย่างใด ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีเบาะแสเพิ่มเติมให้เราได้เห็นกันโดยเร็วนี้อย่างแน่นอนนะครับ ก็ถือว่า realme ตีตลาดมาหลายรุ่นเหมือนกันนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เราก็เพิ่งพูดถึงตัวโทรศัพท์มือถือ realme ที่สะท้อนที่มีการเรืองแสงได้นะครับ คราวนี้ก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นแล้วที่เตรียมวางจำหน่ายเพิ่มเติม ไหนๆก็พูดถึง realme แล้วนะครับ ข่าวสุดท้ายเราจะพูดถึง realme ที่วางขายในประเทศไทยนะครับ ล่าสุด realme ประเทศไทยได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนอัปเดตตระกูลยอดนิยม 2 รุ่นครับ ได้แก่ realme 8 และ realme 8 5G อย่างเป็นทางการ โดยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 8,999 บาทนะครับ จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและมีฟีเจอร์ที่ครบครันด้วย realme 8 5G เปิดราคาในรุ่น 5G อยู่ที่ 9,999 บาท มาในสโลแกนความเร็วไร้ขีดจำกัด ชูจุดเด่นในเรื่องของความเร็วนะครับในการเชื่อมต่อเครือข่าย 5G แบบ Dual 5G SIM ด้วยชิปเซตเป็น MediaTek Dimensity 700 นะครับ 5G จับคู่กับ RAM 8 GB ROM 128 ตัวเครื่องบางแค่ 8.5 มิลลิเมตรพร้อมฝาหลังเงางามครับ สะท้อนแสงสวยงามดี เป็นแบบ Dynamic Speed Light นะครับ มีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าจอด้วย ตัวนี้จะมีหน้าจอ Refresh Rate 90 Hz Ultra Smooth นะครับ ขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้วความละเอียด Full HD+ พร้อมทั้งยังมีค่า Refresh Rate ที่สูงด้วยนะครับ ให้มาถึง 90 Hz Touch Sampling Rate 180 Hz แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วถึง 18 วัตต์ และกล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซลสเปคเพิ่มเติมของตัว realme 8 5G ในส่วนของชิปเซตอย่างที่เกริ่นไว้ก็คือ MediaTek Dimensity 700 5G นะครับ ส่วน GPU เป็น ARM Mali G57 RAM LPDDR4X 8 GB ROM UFS 2.1 128 GB เพิ่มเมมได้1 TB กล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล มาโคร 2 ล้าน และ B&W 2 ล้านพิกเซล อันนี้น่าเสียดาย ที่ไม่มีเลนส์ Ultra Wide สำหรับการถ่ายภาพมุมกว้าง ซึ่งนิยมกันในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 18 วัตต์ มาพร้อมกับ Android 11 มาพร้อมกับ realme UI 2.0 เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องนะครับ รองรับเทคโนโลยี 5G มี USB Type C นะครับ แล้วก็มี 2 สีให้เลือกคือสีฟ้าแล้วก็สีดำครับ อีกรุ่นหนึ่งคือ realme 8 รุ่นธรรมดา ราคา drop ลงมาที่ 8,999 บาท หน้าจอเป็น Super AMOLED ให้สีสันที่สด ขนาด 6.4 นิ้วความละเอียด Full HD Plus Touch Sampling Rate 180 Hz นะครับ ในเรื่องของหน้าจอทำออกมาค่อนข้างดี ในส่วนของกล้องหลังนะครับ ให้มา 4 ตัว เลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide Macro B&W นะครับ มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio G95 อันนี้ก็เล่นเกมได้ดี RAM 8 GB ROM หน่วยความจำ128 กับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 30 วัตต์ติดชาร์จด้วย สเปคโดยรวมน่าสนใจนะครับสำหรับตัว realme 8 รุ่นธรรมดา เสียดายอย่างเดียวแหละที่มันเชื่อมต่อ 5G ไม่ได้ แต่จุดที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในเรื่องของกล้องที่มีเลนส์ Ultra Wide มาให้นะครับ เลนส์ยอดนิยมให้ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ถ่ายภาพมุมกว้าง 119 องศา กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 5,000 ชาร์จเร็ว 30 วัตต์นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่0ถึง 50%เพียงแค่เวลา 26 นาทีเท่านั้น มาพร้อมกับระบบ Android 11 realme UI 2.0 สแกนนิ้วมือบนหน้าจอด้วย In Display Fingerprint ถือว่าเทคโนโลยีต่างๆ ให้มาค่อนข้างดูดีกว่ารุ่น 5G อะครับ ทดแทนกันไปเนาะ อีกรุ่นหนึ่งก็เชื่อมต่อเน็ตได้เร็วแต่ว่าสเปคบางอย่างก็ถูกลดทอนลงมา ในขณะที่รุ่นที่ไม่เชื่อมต่อ 5G กลับมีสเปคที่ดูดีเหมือนกัน ก็สูสีกับราคาของเขา สีที่มีให้เลือกก็คือสีเงินครับ Cyber Silver แล้วก็สีดำ Cyber Black ครับ realme 8 5G ราคา 9,999 บาท ในส่วนของ realme 8 จะอยู่ที่ 8,999 บาท ต่างกัน 1,000 โดยสามารถสั่งจองพรีออเดอร์ได้แล้วตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคม และจะเริ่มวางจำหน่ายเป็นทางการคือวันที่ 4 พฤษภาคมเป็นต้นไป ซึ่งผู้ที่สั่งจอง realme 8 Series จะได้รับ EVIP Card ประกันจอแตก 1 ปี พร้อมกับ realme Smart Scale มูลค่า 4,499 บาทฟรีด้วยนะครับ นอกจากนี้มีโปรโมชั่นพิเศษถ้าซื้อร่วมกับผู้ให้บริการเครือข่าย โดยเจ้าตัว realme 8 5G มีราคาเหลือเพียง 2,489 บาท จาก AIS TrueMove S และ dtac นะครับ ในขณะที่ realme 8 จะเริ่มเพียง 2,889 บาทนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ AIS อย่างเดียว ก็ถือว่าเป็นอีกข้อมูลนึงที่เรามาฝากกันนะครับ ในคลิปนี้สำหรับใครที่สนใจก็แนะนำลองไปจับจองไปลองเล่นเครื่องจริงดูก่อนนะครับ แล้วจากนั้นค่อยตัดสินใจซื้ออีกครั้งหนึ่งก็ได้ เพราะ 2 ตัวนี้ราคาแตกต่างกันก็จริง ในเรื่องของสเปคหรือฟีเจอร์การใช้งานมีความแตกต่างกันบ้างอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้อง เรื่องของความเร็วในการชาร์จ การสแกนนิ้วมือก็แตกต่างกันแล้ว ก็ลองชั่งตวงวัดกันดูนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย